ศูนย์แปดอ๋อ
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่กับสี่แปดมันปะครับ
ศูนย์สี่สี่แปดครับ
ศูนย์สี่สี่แปด
เออ
สามตัวเราบอกปะครับ
เราบอกศูนย์สี่แปดนั่นละ
ศูนย์สี่แปด
เลขสองตัวล่างบอกแปดแปดไม่ต้องกลับดอกเราว่า
โอ้แปดแปด
เรามันเรามั่นใจเลขตัวแปดแปด
ครับ
แล้วบัดนี้มันมาตรงกันกับของอาจารย์น็อตบ่
ครับผม
แล้วก็มันมาตรงกันกับของเกว่ากับของไผต่อไผหลาย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้ ผมไปหาซื้อตั้งมือแรกเลย ผม
สี่แปดนี่
แมน เลขออกปุ๊บแล้ว ผมบ่ผมบ่ผมผมบ่ได้ไปขึ้นเงิน ผมบ่ท่านได้ไปขึ้นเงินตัวอันอันอัน
ที่ถือ
ตัวที่ถือเด้ ผมผมไปผมก็เลยเห็นอยู่นี่มามันมันมันได้มันเห็นมาได้อยู่จักใบอยู่สามใบหรือสี่ใบนี่ล่ะสี่ใบสามใบสี่ใบนี่ล่ะได้มาได้มาซ้ำนี่ก็เลยเอาเบิด
แปด
นี่ล่ะ
ศูนย์สี่แปด
สี่แปดนี่
แม่น
ล่างแปดแปด
อันคือว่าสี่สี่แปดนี่คันแม่นมันออกล่างครับก็สิไข่คันคันคือว่าคันมันออกตัวท้ายคันตัวว่ายที่ว่าหมุนที่อันหมุน หมุนอัน
หมุนสามครั้ง
หมุนสี่เทียสองครั้งคันมันมีสี่แปดมันมาตัวใดก็
ก็ได้
กระโปะนอกจากสี่เก้า
อืม
เออ
โลมัน
พอข้ามาขายเมีดขายผ้า
ครับ
เออโอ้ก็อยากให้เจ้าไปขายอยู่ข้างเวทีหมอลำนี่เนาะ ไม่ได้ขายดี
สิได้เงินทอนบ่
จะทอนมาทอนกัน เลขสามตัวศูนย์สี่แปด
เข้ากันพอดี กับเลข
ครับ แปดแปด
กับเลขบ้านศาลา
แมนครับ แต่แต่ก็มันเข้ากับเลขอันซุ่มไอ้ดังๆซุ่มมันอาจารย์ดังๆเพิ่นมามันมาเข้ากับตัวนี้แหละเพราะผมสิซื้อหลายตัวนี้ ที่ว่าสี่แปดกับศูนย์สี่ศูนย์แปด
เอ๊ะพ่อโสตัวใดก็จ้ะ
เลขที่ฝันมือขึ้นว่านี่ ผมมันผมว่า ผมว่าหาศูนย์สองเป็น
ห้าศูนย์สอง
แม่น
เลขฝัน
เลขฝัน ครับหาสองศูนย์หาหาศูนย์หาสองสองหา
ห้าศูนย์
ฝันว่ากินเนี่ยฝันว่าเขาเจ้าตำบักหุ่งมาให้สองถาดก็เลยกิน กินแล้วจักแม่นผู้ใดอะอันหิวกางเกงฮิยื่นมาให้ถอดให้ถอดให้มาเนี่ยเอ้าพะนะบัดนี้ก็เลยย่างก็เลยย่างหนีก็เลยว่าเราได้ได้ถามเพิ่นบัดนี้แม่ค้าก็เลยว่า อันฮู้จักกับเพิ่นอยู่บ่บ่เอาเพิ่นก็ยังเอากางเกงมาให้ผมว่ามันก็อยู่ในกางเกงมีแต่เงินเหรียญหาเต็มทั้งสองถุงนะบัดนี้สิหาสิหาเจ้าของที่ว่าเสียเงินขึ้นเขาเจ้านั่นบ่เห็น ผมก็เลยว่ามันสิบ่เลขสิบ่มีห้าบ่ห้า ห้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์สองเพราะว่าทั้งสองถุงมันเงินเหรียญห้าเต็มเบิดแหม
ครับ
มีแต่เหรียญใหม่ๆ
นอกเหนือจากห้าศูนย์สองแล้วจะเป็นตัวเดียวกันครับเลขบ้านศาลา
แม่นครับตัวเดียว
เราบ่ต้องเขียนเลย
ครับ แต่บ่ต้องเขียนเลยเพราะว่ามันอยู่ในนี่นะครับ
อืม
ก็
คือกัน
อืม
คือกัน
ครับ
เห็นเพิ่นลงเห็นเพิ่นลงโตใดมาก็ตามที่เบิ่งอยู่คลิปนั่นที่อันนั้นอาจารย์เพิ่นปล่อยมาน่ะเลขตัวใดก็นั่นของอันของของอาจารย์นัดเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็ว่าศูนย์แปดสี่แม่นบ่
ครับ ศูนย์แปดนั่นน่ะเขาปั้นมา
ศูนย์ เออ
แม่นศูนย์แปด
ศูนย์แปดสี่แม่นบ่นั่นล่ะ
ตัวพ่อโสมักตัวใดจ้ะ
ว่ามัก มักสี่แปดครับ
มักสี่แปด
กับแปดแปด
กับแปดแปด
สี่แปดกับแปดแปด
แม่น หึ
สี่แปด
สี่แปดเอาแล้วนี่ล่ะ
อืมเป็นยังไง
กับเลขกับเลขติดศูนย์มักศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ล่ะเลข
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ้าวมักศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แม่นครับเพราะว่าศูนย์ห้าว่าฟันมันขึ้นก็ว่าแม่นเลขศูนย์ห้าศูนย์ห้าถ้าเลขมีมีเลขขีดติดท้ายก็สิแม่นเลขสอง
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าปีบ่หนียังอยู่
สี่ยัง
ยังอยู่เมื่อนั้นฝันฝันกะจักฝันจั่งใดบุ
เอาพ่อโสเบิ่งดูพ่อโส
ฝันกะจักฝันวางใดบุก็เลยบ่ถือใส่ใจใส่ว่าไปทางใดบุไปเห็นเลขมีแต่เลขสี่หกเอาสี่หกอีหยังก็ยังมาออกสู่แท้วาง
อืม
แต่สองสามงวด
เออ
อืม
แล้วก็เลยบ่ใส่ใจตัวนี้
อย่าลืมเด้อตัวน้อยๆนั่นมันเคย
ก็ เออ
ออก
มันหมดมองเขียน
เออ
นี่แหละตัวมันออก
เออ
เจ้าคือบ่เบิ่งแน่พ่อโสว่าข่อยเขียนตกบ่
ฮะคือคือจั่งคือจั่งสิบ่ตกดอกเพราะว่าศูนย์สี่แปดศูนย์สี่สี่แปดศูนย์แปดแล้วก็แปดแปดนี่ล่ะเลขที่ผมมักคือเลขในวงนี่ล่ะ
ตกตัวใดบ่ บ่ตกติ
ครับ
อันนี้อันนี้คือเลขฝันมื้อคืนวานนี่ล่ะเลขฝันมื้อคืนวานเลขฝันมื้อคืนวานนี่มักเบิดซุโตเดะ
ครับ
มักห้าสองก็มักห้าศูนย์ก็มักแต่ว่าแฮ่งสองตัวนี้จักสิซื้อได้บ่ได้เท่านั้น
ตัวใดกดตัวสิซื้อบ่ได้
ตัวนี้กับตัวนี้ครับห้าศูนย์กับห้าสอง
ห้าสองกับห้าศูนย์
ครับเด้งรู้รู้ว่ามันเขาว่ามันเจ้ามือว่าเต็มแล้วแต่ว่าแฮ่งสิลองไปหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง ระวังปานใดดอกใต้ดิน เพราะว่าจังติ อันเจ้ามืออันอันขันขันถามแหน่แต่ว่ามีแต่เต็มแต่อัน
กันโพดที่
กันกันทุกอย่าง
จ่ายครึ่งเดียวพอ
เออเลขเลขร้อยเลขร้อยตัวเลขร้อยตัวใครเฮาหาตัวเนาะนอกนั้นกันเบิดเนาะ
ครับ ก็ได้บ่เต็มค่า
บ่ซื้อแล้ว
แล้วบ่เว้านำพร้อม
แม่นเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นบ่ฝากผม
ผมผมก็ไปนับตั้งบักหาศูนย์กับบักหาร้อยแล้วเอาเต็มประตูเลย
อ่าบาดบาดบาดมาสี่หกอันนั้นสี่หกจุดท้ายๆของเราบ่เอา
ครับ
เออ
กันเราบอกว่าเอาตั้งบักหาร้อยอัดมาสั่น
สวยแล้วทำไม
ผมไปซักคนเขายังไปซื้อบ้านไม่ดองผมหมด
ห้าร้อยน่ะ
ครับอัดทุกคนอีก
นี่เท่าใดก็บ่เยี่ยม
จะบ่เห็นบ่สี่หก
บ่อาผมมันบ่ไปห่วงครับผมว่าโอ้ยบ่ได้ครับ
ก็สิมันเจ้านี่ล่ะตอนนั้นบ่เห็น
ครับบ่เอาอี
แต่ว่าเห็นบ่เห็นเลขสี่หก
เห็นเห็น
เห็นบ่มัก
บ่หัวซ่าหัวซ่าถ้าบักหาร้อยครับบักหาศูนย์
เอาขอบคุณพ่อโสหลายๆครับ ครับ ครับ
กันแล้วมีแค่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อโสเอามาทางแม่กายบาดนี้แม่กายเรากำลังส่องลอตเตอรี่อยู่
เอาให้หมดเนอะบ่ห่วงต้อง
ขอบคุณพ่อโสหลายๆค่ะพ่อโสจ้า
บ่วางว่ามันไปดีอยู่หน่อยๆบ่
แม่นครับอยู่มุมบ่ดี
ทางแม่ไก่พี่เราหยิบลอตเตอรี่
แม่ กายซองหยังเนาะ
สี่หกกับศูนย์หนึ่งเนาะเลขเราหยิบเราได้ลอตเตอรี่
ได้ตัวไหนล่ะแม่กาย คือพวกของงวดว่าหัน
บ่บ่บ่
เป็นยังไงคือเห็นยกอยู่หกสี่สอง
ยกสิเป็นหยังยกบ่เอา ยกแล้วดีออกเบิดเนาะหนีไปอาลาดเนาะ ไปบอกลอตเตอรี่เจ้านี่เจ้าว่ากันเดี๋ยวที่ที่ขึ้นมาให้แม่ได้แล้วล่ะมีซีดีบ่มาซ้ำ
แสดงว่าสี่สี่บ่เหลือ
เลยบ่ได้เด้ เลยบ่ได้จักบาทแต่กับพ่อใหญ่นั่นแหละยังว่าได้กับพ่อใหญ่สูง
พ่อโสมีบ่ล่ะสี่แปด
บ่มีแล้ว
ขายแล้วว่าซั่น
ไปบ่แล้วมีดอก